สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้ ตลาดเสรีพุทธมณฑลสาย 5ครับ ทางเข้าอยู่ตรงมิสเตอร์ DIY นะครับผม ถ่ายไปว่างหันนี่ โอ้ ติดเพลง ได้ลบออกถ่ายใหม่ครับพี่น้อง โอ้ ใจเย็นเด้อเฮา ใจเย็น ปาดโถ มันเป็นงานอีหยังเขาเจ้านะครับพี่น้อง นี่นะ เต็มเลยนะครับนี่ เฮาสิไปเบิ่งสถานที่หม่องตั้งเวทีเฮา ขณะนี้เวลา 6 โมง 11 นาทีนะครับ มาฮอดแล้ว เพิ่นว่าเฮาจอดอยู่ เฮาต้องไปอยู่ฝั่งทางห้องน้ำว่าซั่น พื้นที่อย่าว่ามีส่ำนี้เด้ ปาดโธ่ เอาเลยละเฮาบัดนี้ หาหม่องจอดแถวนี้คือกัน
นี่ถามเพิ่น
นี่เด้
เขาบอกไทยของเรา
บอกไทย บอกไทย เขาบอกไทย
จอดตรงไหนได้บ้างครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้เหรอครับ
เดี๋ยวเคลียร์รถออก
โอ้ พื้นที่ คือตรงนี้ที่จะเป็นเวทีของเราตั้งตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงที่รถจอดเนี่ย ลานจอดรถเนี่ย
น่าจะเป็นล็อกนี้เลย
หันหน้าออกมาทางนอก ข้างนอก อ๋อ หันหลังมาฝั่งห้องน้ำ ปะเฮาไปอยู่ฝั่งทาง โอเค เพิ่นสิเคลียร์รถออกเพิ่นว่านะครับ โอ้
โอ้ย จอด
งานงอกเลยเฮา เดี๋ยว เดี๋ยว แบบใดเนาะบัดนี้เนาะ
จะว่า
เฮาต้องถอยแถวนี้ละคือกัน อ๋อ มันเป็นอันนั้นเด้ มันเป็นเขียง
คุณบ่
พุ่น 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 ฮ่มไหม
ฮ่มพุ่นบ่
โอ้ย ฮ่มสิบ่เด็ดกอบ่ แต่ว่าเฮาสิไปจั่งใดวะ มันไปได้อยู่ติ
ไปได้
ตลาด มันเป็นหม่องเขาเจ้าบ่ล่ะลุย <laughs> น่าว่ามัน
มันเป็นหยัง
เอาหัวเข้าหั่นบ่ มันเป็นล็อกหม่องเขาเจ้าบ่ ความหมายอะ
ที่หม่องจอดรถธรรมดานี่ล่ะ
มันต้องมาแต่ฝั่งทางพุ่นนี่ล่ะเฮา ตีโค้งเขาเลย
อ๋อ นี่
แม่น เขานี่ละ เขานี่ละ ง่ายสุดแล้ว โอ้ เก๋าแท้วะ บ่เป็นหยัง เขานี่ละ
เปิดประตูก็เท่เลย
ใน ตรงที่เราจะจอดนะครับ พี่น้องครับ มาฮอดจอดถึงแล้วเดี๋ยวฮอดพา มีเสียงเพลงบ่หั้นนี่
เมื่อกี้บ่
เออ
บ่รู้เด้อมัน
โอ้ย กระจกเข้า ต้องเอากระจกขึ้น
เดี๋ยวกินของซะก่อน
เอากระจกขึ้นก่อนอันดับแรก
จกของมานะ
เออเอากระจกขึ้นไหมนี่ไหมมันเสียงเพลงมันเข้า โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย
บ่เขา
ตอนเขาขี่เขาไปหันมากินเนี่ยโอ้ยอย่าว่าเด้ นี่แหละครับพี่น้องสถานที่ที่ทำการแสดง มาเห็นก่อนหมู่มาฮอดก่อนหมู่ นะครับ โอ้ย เห็นบ่ จอดรถได้นี่เพิ่งไปสิให้เบิ่งนี่จอดรถปลอดภัยมากเลยแต่ก็ลงไปแทนที่สิเข้าเกียร์พี่ไว้ โอ้ยเนาะลุยเอ้ย คนขับรถผู้ขาก็ได้ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับ สิเป็นตลาดครับพี่น้องครับ เคลียร์รถสิเคลียร์จั่งใดผมงง ผมงงว่าสิเคลียร์จั่งใดเขาเจ้ามาซื้อของจับจ่ายตลาด มันเป็นพื้นที่ของเขาเจ้า แล้วก็มีส่ำนี้แล้วคนเบิ่งสิอยู่ จั่งซั้นโอ้ย เอาครับผมเชื่อเลยล่ะว่าหน้าเวทีมันต้องอยู่ประมาณนี้ครับหลังเวทีจั่งสิอยู่ได้เนาะ เนี่ย ต้องให้พื้นที่หลังเวทีสิหลายเติบ กะคงสิได้อยู่ดอกครับพี่น้อง บ่ได้ก็ต้องได้ล่ะครับเพราะว่า สถานที่แสดงมันอยู่หม้องนี้ <laughs> โอ้ เนี่ยครับ ใส่เกียร์ พี่คันสิดับเครื่อง อันตรายเลยนะมันสิถอย ใส่ตำท้ายรถเขาเจ้าเด้อ โอ้พี่น้องครับ ตลาดเสรี ขอบคุณทุกท่านที่มาใช้บริการพะนะวะ นี่ อันนี้สิเป็นรถพวกอุปกรณ์ไฟนะครับ แล้วก็รถไปอยู่ทางเขา วันนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเคลียร์อันรถออกซั่น นี่ วันนี้ก็สิเปิดด้วยเนาะสวยมากนี่บัดนี้ ศิลปินเฮาพี่น้องเฮาก็สิมานอน นำจั่งซี้ล่ะครับคิดว่า เนี่ยรถอันนี้มาฮอดแล้ว รถป้ายรถหยังมาฮอดแล้ว พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ติดอยู่แล้วล่ะลิขสิทธิ์นี่ผมเบิ่งแล้วนี่สิได้ลบถิ่มอยู่คลิปนี้ก็ได้ ลบเป็นบางส่วนเอาเนาะครับเนาะหม้องใดมันบ่ได้ก็คือต้องลบแล้วครับ เพราะอยากถ่าย <laughs> อันนี้มันเป็นหม่องเอียงนะ โอ้ย บ่ได้การแล้วครับพี่น้อง มันกลับรถดอก บ่คือแล้ว มีแต่เสียงเพลง <laughs> โอ้ นี่ครับ บ่ผ่านบ่ผ่าน เสียงเพลงหลายโพด เนี่ยครับ จั่งใดดีเนาะนี่เนาะ อ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่ แต่เสียงเพลง ได้ตัดถิ่มเบิดคลิปก็ได้ ตอนนี้พวกเราก็มาฮอดตลาดเสรีแล้วครับผม พุทธมณฑลสาย 5เนาะ คลิปวิดีโอบางส่วนที่เฮาถ่ายไปก็ต้องได้ลบออกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เฮาเปิดกระจกแล้วเพลงมันเข้ามา เสี่ยงต่อการติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยลบออกดีกว่านะครับ สถานที่ที่เฮาพาเบิ่งนะครับ ก็สิประมาณคือเมื่อกี้นี่แหละครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะคับแคบแหน่จักหน่อยนะครับ บ่ค่อนข้างแล้วว่าคับแคบเลยล่ะ ก็เลยคิดว่าจักสิไปอยู่หม่องใดครับตอนนี้ พื้นที่ฮ่มก็บ่มี ก็เป็นตลาดเนาะครับเนาะ ตลาดก็สิเป็นล็อกเป็นล็อกสินค้าเขาเจ้า บัดนี้หม่องอยู่หม่องตั้งเวทีก็เป็นคือจั่งเห็นนี่แหละครับ เป็นพื้นที่จอดรถเนาะ ว่าสิเคลียร์รถออก แล้วก็ตั้งเวที ว่าซั่นว่า ก็จักจั่งใดเนาะครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็ท่าเบิ่งว่าเพิ่นสิเคลียร์ออกแบบใดเนาะ <laughs> ผมก็ยังงงอยู่ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยอีหลีนะครับ น้อยอีหลี ตั้งเวทีนี่จากหลังเวทีไปฮอดตรงสุดหน้าเวทีก็เกือบครึ่งของสนามแล้วนะครับผม เหลือครึ่งหนึ่งก็เหลือบ่หลายนะครับ จุคนได้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อีกอย่างหนึ่งมีแต่ตึกอ้อมเลยครับนี่ ตึกอ้อมเลย สิเปิดเฮาก็เปิดแฮงสิได้บ่นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง พื้นที่โดยรอบเนาะ เป็นตลาดเลยนะครับ <laughs> เบิดความสิเว้า โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ สิบ่ได้ออกไปอยู่ปั๊มน้ำมันก่อนติครับ คือจั่งใด ให้ไปอยู่ปั๊มก็ย้านเข้าบ่ได้ ยามเข้ามาหลังเวทีเนาะ สิได้จอดรถข้างนอกเด้อ ผู้ใดมาช้าเนาะครับเนาะ บ่มีหม่องจอดรถแน่นอน 100% นะครับ คันมาช้า คันมาเร็วก็อาจสิมีหม่องจอดอยู่คืออย่างผมนี่แหละครับ แต่ว่าก็อาจสิถูกไล่ออกไปทางนอกก็บ่จักนะครับเนาะ <laughs> ออกไปก็จักบ่ฮู้สิจอดไสเนาะครับ เบิ่งแล้วมันบ่มีสถานที่อีหลี สิแม่นเพิ่นย้ายมานะครับ มื้อนี้วันที่ 17 โอ้ เพิ่นย้ายมานะครับ ย้ายมาเป็นหม่องนี้ เอา จั่งใดก็จั่งติดตามกันครับ สถานการณ์สิเป็นจั่งใดก็จั่งค่อยติดตามนะครับ ตอนนี้มาเห็นสถานที่แล้ว ผมก็รู้สึกแบบว่ามันบ่ค่อยเวิร์กปานใด แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งนะครับ หาเทื่อเพิ่นเคลียร์พื้นที่ออกได้ ทางหน้าก็เป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ขายของเต็มอยู่นะ เต็นท์ขายของเต็มเลยนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้แคบกว่าเก่านะครับ หาเทื่อเพิ่นเคลียร์ได้ก็ดีไปนะครับ เคลียร์บ่ได้ก็จำเป็นต้องทำการแสดงแบบจั่งซี้ล่ะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งได้พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ